ถามตอบเรื่องประเด็นโปรกันบ้างนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้เริ่มมีเรื่องกันอีกแล้ว คือคนช่วยโปร คนไม่ช่วยโปร มันมีมาอีกแล้วนะครับ เอาละทีนี้เดี๋ยวเราผมขอตอบก่อนนะว่า คือหลายๆคนอาจจะแบบ เฮ้ยทำไมมึงช่วยวะทำไมไม่โยนวะทำทำไมไม่โยนเกม ให้อีกฝ่ายเขามีสิทธิ์เล่นเผื่อโอกาสชนะ หรือแบบ เฮ้ยทำไมแบบเห็นโปรอยู่แล้วอ่ะจะช่วยทำไมวะ มันเป็นประมาณนั้นนะครับ เอาละทีนี้ผมจะขอตอบจากมุมแบบ จริงๆจะสองมุมเลยก็ได้นะ มันมีทั้งสองมุมเลยครับ มุมแรกก็คือ เฮ้ย มึงรีบมาจบเกมเถอะ มันเสียเวลาว่ะ กูจะได้ไปเล่นเกมอื่น งงว่ามึง มึง มึงจบเลย หรือบางครั้งอาจจะทนไม่ไหว คือปัดจอทิ้งแม่งเลย ก็ได้ ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือมีอีกกรณีนึงก็คือว่า เฮ้ย มึงอย่าเพิ่งโยนดิวะ กูอะเผื่อจะชนะได้ มันมีโอกาส อย่าไปช่วยมันดี อะไรอย่างนั้นอะ มันมีสองมุม ซึ่งผมเข้าใจทั้งสองมุมเลย และผมอยากบอกว่าสองมุมเนี้ยแม่งไม่มีใครผิดเลยเว้ย ไม่ ไม่ต้องพูดถึงมารยาท ตัดเรื่องมารยาท ตัดออกไปเลย ไม่ต้องสนใจเรื่องมารยาทก่อนนะ อันเนี้ยเราไม่ได้แคร์จุดนั้นนะ แต่เราแคร์ที่ว่าตอนเนี้ยปัญหาคือโปรเว้ย ที่เราควรด่าเนี่ย เราไปด่าโปร เราไม่ใช่ด่าคนแบบ ทำไมมึงโยนวะ ทำไมมึงไม่โยน เพราะอย่างบางคนเนี่ยเขาไม่โยน เพราะว่าเขาอาจจะมีหีบก็ได้ ถ้ามีหีบสมบัติอยู่อ่ะ มัน มันก็น่าเสียดายนะ เอากันจริงๆก่อน ทุกๆสองชั่วโมงกว่าจะได้หนึ่งหีบ มันก็น่าเสียดายนะครับ เคลียร์ไหม เออ หรือว่าเอ้ยแบบ บางคนอาจจะแบบตรงนี้พอดีอ่ะ แล้วแบบหูย อีกแค่อันเดียวอ่ะ เราจะอัพบูทได้พอดีอ่ะ เราก็น่าจะเข้าใจเขาได้นะ เพราะเรา เราเองก็เป็นอ่ะ งงไหม เออ คนกลุ่มหนึ่งก็มี แต่กับ เฮ้ย ตอนนี้เราไม่มีหีบอ่ะ เราเล่นฟรี เออ ช่างแม่งแล้วกัน แต่กับอีกบางคนนึงนะครับ เช่นสมมุติว่าชนะตรงนี้มาแล้วอ่ะ ยี่สิบ รอบ แบบเช่นรอบที่สิบเก้า ไอ้รอบที่ยี่สิบ แม่งเสือกมีบอทไม่ กูไม่ได้ กูจะยี่สิบ รอบแล้ว เดี๋ยวมีคนงงว่า ยี่สิบ รอบได้อะไรเนาะ มันจะเป็น quest ครับ ถ้าครบเนี่ยจะได้ในส่วนของเพชรสามเพชร ซึ่งอันเนี้ยเก็บยากมาก มันเก็บยากโคตรๆนะครับ เออ มันไม่เกี่ยวกับเก็บได้ไม่ได้ มันเก็บยาก เอาโดยเบื้องต้นอย่างมันยาก ซึ่งผมเลยเข้าใจ และมันไม่ใช่ประเด็นที่เราจะต้องด่ากัน ผมเลยอยากสรุปตรงนี้ว่า คือเลิกด่ากันนะครับ โปรอ่ะเข้าใจเว้ย สิ่งที่เราทำได้คือไปที่ทวิตของตัวเกม แล้วก็แจ้งแม่งเลย แค่นั้น อันนี้คือที่เราทำได้เนาะ ส่วนที่เราทำไม่ได้ก็คือหลังแจ้งแล้วคืออยู่นิ่งๆ เราทำได้แค่นั้น และอยากให้เข้าใจ โปรเนี่ยมันฉลาด มันไม่ได้โง่ ซึ่งตอนนี้มันออกแบบมาใหม่อีกแล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มให้นะครับ โดยส่วนใหญ่ที่เราเห็นเนี่ย ถ้าเป็นก่อนหน้านี้ ตอนแบบเยอะๆก่อนหน้านั้นเลยนะครับ รอบที่สอง โปรส่วนใหญ่จะ overboost หนึ่งร้อยแปดสิบ หกสิบ สี่สิบ ขึ้นไป แต่โปรณปัจจุบันไม่มีเวลเลยครับ เพราะอะไร ก็เป็น ไอ ดี ไก่ไงคุณ เป็น ไอ ดี ไก่แล้วมาลองโปรแล้วดูว่า อ่ะ มึงแบนกูสิ เพราะว่ามันไม่ได้แคร์ คนเล่นพวกนี้มันขอแค่เราได้ลองมาลองระบบว่าไปยืนยันกับลูกค้าของตัวเอง เฮ้ย กูเล่นมาแล้วสองเดือนเนี่ยกูไม่โดนแบนเลยนะ ไอ ดี เดียวกันดูมันมันดูเลข ไอ ดี ตรงตรงนี้ได้นี่ถูกไหม นั่นแหละ ไอ ดี เดียวกันเล่นไปแล้วสองเดือนมันไม่โดนนะเว้ย เล่นไปแล้วสามเดือนไม่โดนนะเว้ย มันเป็นการการันตีลูกค้าของเขาซึ่งผมเข้าใจและมันเป็นแต่ ไอ ดี ไก่เท่านั้น เคลียร์ไหมส่วนที่เรามาเจอกันอีกทีอ่ะโอ้บูธสี่สิบหกสิบคือลูกค้ามาลองแต่ปัญหาคือแม่งจะโดนแบน ประเด็นก็คือว่าไอคนที่ทำโปรอ่ะมันไม่โดนหรอกถึงโดนมันมันก็ไม่เครียดเพราะเป็น ไอ ดี ไก่ไงแค่ซื้อ ไอ ดี ดองเพชรมาแล้วก็ซื้อเอาแบบ ไอ ดี ที่มีตัวโรเจอร์ติดอ่ะมันก็เล่นได้แล้วยันระดับ เอส เอส ถูกไหมแค่โรเจอร์อ่ะมันมันขึ้นได้แล้วเว้ยเป็น ไอ ดี ไก่เวลแปดสิบเลยเว้ยโง่ๆเลย ไอ ดี ดองเพชรก็ได้แล้วภายในวันเดียวสองวันแม่งได้แล้วเห็นป่ะแต่คนที่โดนคือคนที่ซื้อก็คือจะด่าว่าพวกมันสนับสนุนโปรไหมคนด่า เอากันจริงๆคนด่าแต่คนด่าสุดคือคน ทำโปร นั่นเองเพราะถ้าคนทำโปรไม่มี มันก็ไม่มีใครใช้แต่ต้องเข้าใจว่ามันเป็นวัฏจักรและมีทุกเกมนะครับดังนั้นสิ่งที่เราทำได้คือแค่แจ้งแบนพอลูกค้ามันเห็นว่าโดนแบนเดี๋ยวมันก็ไม่กล้ากันเอง แค่นั้นเราทำได้แค่นี้และจงทำใจไว้ซะโปรมันมีทุกเกมนะครับเอาให้เข้าใจและย้ำกันตรงนี้ก่อนก็สรุปว่าเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะคือไม่อยากให้ด่ากันสรุปว่าเป็นประมาณนี้แล้วกันถ้าอยากด่าด่าโปรเด้อ